สิ่งที่ คุณปู่เน้นย้ำเสมอเลย นะที่เน้นย้ำเสมอมากๆนะครับ คือเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยง และ ก็เรื่องของการใช้หนี้ด้วยนะครับความหมายคือว่า หลายต่อหลายครั้งเนี่ย เราจะเห็นว่าเรามีการหนี้ก่อหนี้แล้วก็ไปซื้อ รถซื้ออะไรว่าไปนะครับถ้ามีเงินสดไม่ว่ากันนะครับแต่หลายคนเนี่ยอาจจะ ก่อหนี้แล้วก็ไปซื้อสิ่งของจิปาถะที่อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นเลยเพื่ออวด คนที่ไม่รู้จักเราซะด้วยซ้ำนะครับอันนี้เป็นโค้ดของแกเมื่อก่อนนะครับ แต่ว่า สิ่งที่สำคัญคือ มีการใช้หนี้หรือว่าการกู้มาจิ้นเพื่อจะเข้าไปซื้อในตลาดหุ้นซึ่งคุณปู่เองไม่แนะนำเลยไม่แนะนำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละซึ่งหลายต่อหลายครั้งถ้าเราติดตามตัว shareholders letter นะครับหรือว่าจดหมายถึงผู้ถือหุ้นของคุณปู่บัฟเฟตต์เนี่ยหลายต่อหลายครั้ง ก็จะพูดถึงเรื่องนี้แหละนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับคือ ผมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องที่จะมาเตือนใจนักลงทุนเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันยังเป็นสิ่งที่ให้แรงบันดาลใจว่าเราจะต้องเลือกเส้นทางที่มันมีความมั่นคงและยั่งยืนมากกว่าเส้นทางลัด ที่หลายคนจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นความเสี่ยง คำว่าความเสี่ยงคือมันอาจจะถึงขั้นเป็นหายนะ ของหลายๆหลายๆคนได้เลยนะครับถ้าเรา กู้หนี้ยืมสินมานะครับ ไปซื้อสินค้าที่ เป็นของฟุ่มเฟือยนั่นคือในมิติหนึ่ง หรือกู้หนี้ยืมสินมากู้มาจิ้นมาแล้วไปซื้อหุ้น ซึ่งบางครั้งเป็นกลยุทธ์ที่ถูกต้องแต่หลายต่อหลายครั้งก็เป็นกลยุทธ์ที่ทำร้ายพอร์ตนะในภาพรวมได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น ก็มองได้2มุมนะครับทีนี้มาดูอย่างแรกนะครับคือเราต้องคิดอยู่เสมอนะครับว่าเราเสี่ยงเนี่ยเพื่อสิ่งที่สำคัญหรือมันเป็นเพียงแค่สิ่งที่เราต้องการแค่นั้นเองนะครับทำไมคุณปู่ถึงพูดถึงประเด็นนี้คุณปู่บัฟเฟตต์เนี่ย ชี้ประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะเราอยากให้เราเห็นถึง ขั้นใช้คำว่ามันคือความโง่เขลาเลย อยากให้เราเห็นถึงความโง่เขลาในการเสี่ยงที่สำคัญในสิ่งนี้ในชีวิตของเรานะครับเพื่อสิ่งที่มันไม่จำเป็นหรือเปล่าหรือมันอาจจะมีคุณค่าเพียงแค่เล็กน้อยก็ได้นะครับ คุณปู่เปรียบเทียบอย่างในตลาดหุ้นมันจะมีคำว่า leverage นะครับหรือว่าสมมติเราใส่เงินเข้าไป100บาทแต่จริงๆแล้วมูลค่าที่มีการ leverage ขึ้นไปมันอาจจะเป็นหลัก หมื่นเป็นหลักแสนเป็นหลักล้านบาท ทีนี้สิ่งที่เปรียบเทียบก็คือว่าเปรียบเทียบการใช้ leverage กับการเล่น roulette ชีวิต roulette ใช่ไหมครับที่จะต้องหมุนปืนใช่ไหมครับแล้วก็ ลองเสี่ยงยิงเปรียบเทียบอย่างนั้นเลยนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันไม่สมเหตุสมผล ถึงแม้ว่าโอเคยอมรับนะโอกาสในการที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันดูสูงก็จริง แต่ผลลัพธ์เนี่ยถ้าผิดพลาดเนี่ยโอ้มันถึงตายนะ ผิดพลาดครั้งเดียวเนี่ยทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเป็นในมุมของพอร์ตนี่คือพอร์ตพังเลยนะครับ ท่านก็ยกตัวอย่างเหมือนกันบอกว่าสมมุติเรามีเงิน100ล้านเหรียญนะครับอยากจะใช้ leverage เพื่อเร่งผลตอบแทนเนี่ยผมถึงบอกว่า ความคาดหวังมันมีผลมากๆจุดตั้งต้นของเราเราคาดหวังแค่เติบโตสักปีละ 5% อยู่ในจุดที่สมเหตุสมผลแต่มันเลยก็ตามที่เราบอกว่าเราอยากโตสัก5เท่า10เท่าเริ่มไม่สมเหตุสมผลละ พอเราอยากโต5เท่า10เท่า ที่ไม่สมเหตุสมผลแล้วเกินความรู้ของเราอีก แต่เราอยากเร่งผลตอบแทน อันนี้อันตรายมากๆเพราะเราอาจจะไปกู้เราอาจจะไปทำมาจิ้นนะครับซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่อันตรายถ้าเราเข้าใจดี ก็อาจจะเป็นจังหวะในการทำแบบนั้นได้ไม่ผิดไม่มีใครว่าอะไรนะครับนะแต่ถ้าเราไม่มีความรู้มากเพียงพอแต่เราไปทำแบบนี้โอ้โหเจ๊งเลยนะครับเจ๊งมากๆนะฮะนะสมมติเรามีเงิน100ล้านเหรียญ แล้วก็มีการใช้ leverage นะเพื่อเป็นการเพิ่มผลตอบแทนมันอาจจะขึ้นไปสัก120ล้านเหรียญนะคือleverage น้อยสัก 20% ใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งที่ พลาดเนี่ยเราเห็นอยู่หลายต่อหลายต่อหลายต่อหลายครั้งนะครับนำไปสู่การล้มละลาย แล้วนำไปสู่ของกองทุนยักษ์ใหญ่หลายๆกอง ล้มหายตายจากและเหลือศูนย์เลย นะครับนี่เป็นข้อคิดแรกนะของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ อย่างที่สองต้องคิดเสมอว่า คุณเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยต้องรวยแค่ครั้งเดียวอันนี้อ้างอิงมาจากหนังสือที่คุณปู่เองเนี่ยเคยเขียนเอาไว้จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้เขียนเองนะครับแต่เคยพูดถึง หนังสือที่มีชื่อว่า You only have to get rich once คุณต้องรวยเพียงแค่ครั้งเดียวในชีวิต ความหมายคืออะไรความหมายคือว่าความสำเร็จทางการเงินที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ตัวเลขในบัญชีที่มันจะเพิ่มขึ้นอย่างไม่สิ้นสุดนะ แต่เป็นการปกป้องคือการรักษาความมั่งคั่งของเราต่างหากที่เราสร้างขึ้นมาค่อยๆสร้างขึ้นมากลายเป็นสโนว์บอลให้มันใหญ่ขึ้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 น นะครับ ไอ้พวกหนี้ พวก margin การ leverage แน่นอนครับมันอาจจะช่วยเพิ่มผลตอบแทนให้กับเราในภาพระยะสั้นได้นะครับแต่ระยะยาวเนี่ยถ้าเราพลาดแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยสร้างมาได้เลยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับลองคิดเสมอว่าคุณต้องรวยเพียงแค่ครั้งเดียวถ้าเรารวยได้แค่ครั้งเดียว เราก็อาจจะไม่ถึงขั้นไปกู้หนี้ยืมสินก็ได้เราก็จะค่อยๆเติบโตรวยค่อยๆรวยค่อยๆรวยไปเรื่อยๆนะอันนี้เป็นข้อคิดข้อที่2ของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ ส่วนที่3นะครับทุกคน คือความสำคัญของความเรียบง่าย เล่นต้องเล่นท่าง่ายลงทุนต้องเล่นลงทุนแบบท่าง่าย นะครับคุณปู่เนี่ยบอกว่า ตัวเขาเองนะลงทุนแบบง่ายๆ เอาเฉพาะธุรกิจที่มีความเข้าใจและไม่ใช้หนี้ในเรื่องของการลงทุนเลยนะครับ ตอนนั้นที่แกเริ่มลงทุนถ้าไปดูประวัติเนี่ยเริ่มต้นประมาณสัก 10,000 เหรียญก็ประมาณสัก 300,000 กว่าบาทแต่ 300,000 กว่าบาทเมื่อหลายสิบปีที่แล้วก็ถือว่าเยอะประมาณนึงเนาะนะครับแต่ว่าสิ่งที่ชี้เห็นคือ เริ่มต้น ไม่ได้ประสบความสำเร็จทันทีแต่ยึดหลักการของความเรียบง่ายของการไม่เล่นท่ายาก ต่อให้ตอนที่เป็นมือสมัครเล่นก็เล่นท่าง่าย ตอนนี้ร่ำรวยมากๆแล้วก็ยังคงเล่นท่าง่ายเพราะการเล่นท่าง่ายเนี่ยมันจะทำให้การลงทุนมันมีความสุข มีความมั่นคงในชีวิตนะครับ ความสุขที่ว่าเนี่ยมันคือความสุขในจิตใจของเรานะครับ แล้วเราไม่ต้องกังวล เรื่องของการใช้ชีวิตหรือความเสี่ยงที่เราอาจจะ รับความเสี่ยงมากเกินความเป็นจริงหรือสิ่งที่เรารับได้หรือเปล่านะครับอันนั้นก็เป็นการ ให้ข้อคิดที่ดีมากๆนะครับเน้นความเรียบง่ายอย่าเล่นท่ายาก ไม่ต้องใช้หนี้อย่ากู้หนี้ยืมสินนะครับ ถัดมาข้อที่4อันนี้ถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับนักลงทุนแล้วก็การใช้ชีวิตเลยนะครับคือเรื่องความเสี่ยง ควรต้องถูกบริหารจัดการนะ ไม่ใช่เป็นการสร้างให้มันเพิ่มมากขึ้นอย่าทำให้ชีวิตมันซับซ้อนด้วยการเสี่ยง สิ่งที่สำคัญเพื่อสิ่งที่ ไม่จำเป็น นะผมว่ามันก็คงกลับไปเรื่องของหนี้แหละครับคงเหมือนเดิม นะครับว่าบางครั้งเราไม่จำเป็นต้อง เสี่ยงขนาดนั้น เราเสี่ยงในจุดที่มีความเหมาะสมก็ได้แล้ว นะครับอย่ายอมเสี่ยงในสิ่งที่ สำคัญเพื่อสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตเนี่ยอันนี้ผมว่าใช้ได้ทั้งในชีวิตแล้วก็ในมุมของการลงทุนด้วยนะครับนะ ถัดมาเลยนะครับมาดูข้อถัดมา คือเลือกความมั่นคงมากกว่าความโลภ ผลตอบแทนที่มันเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเนี่ยมันจริงเขาบอกว่ามันไม่คุ้มหรอกกับความเสี่ยงที่อาจจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นมานะครับอันนี้เพราะฉะนั้นเราเน้นค่อยๆเติบโตอย่างมั่นคง อย่าสนใจความโลภในภาพระยะสั้น ข้อที่6อันนี้จะเหมือนคุณฮาวเวิร์ดมาร์กส์นะครับคือจงมีวินัยแล้วก็ยึดมั่นในหลักการของตัวเราเองนะทุกคนต้องมีหลักการ ทั้งในมุมของการทำงานหลักการการใช้ชีวิตหลักการในการลงทุนแต่เราต้องติดกระดุมเม็ดแรกให้มันถูกต้องก่อนถ้าเราเจอแล้วแล้วมันถูกต้องปั๊บเนี่ยเราก็ยึดหลักตรงนี้นะครับค่อยๆเติบโตสร้างความมั่งคั่งไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องสนใจคนรอบข้าง นะครับ ถัดมา แนวความคิดนี้เนี่ยของคุณปู่บัฟเฟตต์เนี่ยผมว่า ส่วนตัวนะผมว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ดี มันอาจจะเป็นเรื่อง basic แต่ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ เขาตกผลึกมาแล้วครับตกผลึกมาจากประสบการณ์ท่านอายุ90กว่าปีแล้วใช่ไหมครับนี่คือคนอายุ90กว่าปีที่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเราต้องฟังเขาเหมือนกันว่าต่อให้เราคิดว่าเป็นเรื่อง simple เป็นเรื่องที่มันเรียบง่ายมากๆแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ถึงขั้นตอนในการทำจริงๆเนี่ยคนที่ไหนเป็นนักลงทุนอยู่แล้วเนี่ยจะคิดว่าเอ้ยมันยากเหมือนกันนะกับสิ่งที่มันรุมเร้าเข้ามานะสิ่งที่ เพื่อนๆที่เป็นเพื่อนนักลงทุนด้วยกันที่เขาลงทุนแล้วเขาประสบความสำเร็จแล้วมาบอกเล่าเรานะครับเราก็อาจจะมีความเปรียบเทียบนะผมว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละสุดท้ายที่สำคัญมากๆ ต้องค่อยๆเติบโตอย่างมั่นคง นะฮะอันนี้คือข้อคิดที่ได้นะครับจากคุณปู่บัฟเฟตต์นะครับ